ตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ใครที่มีแผนจะเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่น ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีหรือว่าเป็นเมนูท้องถิ่นพื้นที่วันนี้มีมาแนะนำค่ะ กับเมนูนะคะข้าวจี่มูนฟักทองยัดไส้ปลาร้าสับไม้ละสิบบาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งพอฟังแล้วเอ๊ะ มันเข้ากันยังไงมันเป็นไปได้เหรอข้าวจี่มูนฟักทองกับปลาร้าสับ มันจะรสชาติเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงไปดูกันค่ะ โอ้โห ตอนนี้นะคะบรรยากาศที่เห็นอยู่นะคะ คือการปิ้งข้าวจี่เสียบไม้แบบโอ้โห น่ากินนะ ตอนเที่ยงแบบนี้คือหิวเลยล่ะนะคะ ที่ตลาดสดเทศบาลหนองสองห้องนะคะ ริมถนนเจนจบทิศอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นค่ะ เขามีการพบร้านข้าวจี่ชื่อดังที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลหนองสองห้อง ต้องบอกว่าบรรยากาศลูกค้ายืนรอเยอะมาก ยืนรอซื้อข้าวจี่เสียบไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในพื้นที่แล้วก็ผู้ที่มาติดต่อราชการผู้มาใช้โรงพยาบาล โดยสังเกตพบว่าไม่มีลูกค้ารายใดเลยที่จะซื้อเพียงไม้เดียว ก็คือซื้อมากกว่าหนึ่งไม้นะคะ มักจะซื้อ ห้าถึงสิบ ไม้ต่อครั้ง เนื่องจากเป็นลูกค้าประจำที่เคยกินนะคะ แล้วก็ติดใจในรสชาติ โดยรสชาตินี้นะคะ เขาบอกว่าจุดเด่นของร้านนี้คือข้าวจี่สดใหม่ บนเตาถ่านร้อนๆทำให้มีกลิ่นหอมสีเหลืองทองน่ากิน แล้วก็เขาเรียกว่ายังมีข้าวจี่แบบบ่ายนะคะ หรือว่าการยัดใส่ โอ้ บายโบกนั่นบ่เออ อันนี้คือการบ่ายนะคะ เคยได้ยินไหมคะ บางคนอาจจะฟังภาษาอีสานเขาว่าบ่ายยังไม่เข้าใจนะคะ บ่ายคือการเอาเอาอะไรสักอย่างมาใส่ในข้าวแล้วก็กำปั้นปั้นปั้นแล้วก็กินในนั้นนะคะ พร้อมๆกันนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งรสชาติความแซ่บที่กลมกล่อมและก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะคะ โดยเจ้าของร้านนะคะ คุณพี่ธัญมัยอายุ ห้าสิบแปด ปีค่ะ บอกว่าช่วงนี้ข้าวจี่ขายดีมากนะคะ เฉลี่ยใช้ข้าววันละประมาณ สามสิบ กิโลกรัมค่ะ ซึ่งหากตรงกับช่วงมีงานบุญจะเพิ่มเป็น สี่สิบ กิโลกรัมต่อวัน ไข่ไก่เนี่ย สามถึงสี่ แผงต่อวันเลยนะคะ ซึ่งสูตรของทางร้านเนี่ยจะนำฟักทองมามูนผสมกับข้าวเหนียวทำให้ข้าวจี่มีความนุ่มไม่แข็งสีเหลืองน่ารับประทานนะคะ ลูกค้าจึงเรียกว่าข้าวจี่สมุนไพรฟักทองนะคะ ซึ่งขายมานานกว่า สิบ ปี คุณผู้ชมอันนี้คือไม่ใช่ว่าเพิ่งคิดนะ อยู่มากับประเทศไทยของเรา สิบ ปีแล้วนะคะ โอ้โห ร้านนี้นะคะจะเริ่มขายตั้งแต่ช่วงประมาณตีสามค่ะเอ่อเริ่มตั้งตั้งแต่ตีสามเนาะ ขายในช่วงของ เจ็ดโมงถึงแปดโมงนะคะ ของทุกๆวัน ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะซื้อไปกินคู่กับพวกปิ้งปิ้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูปิ้ง ไก่ปิ้ง ไก่ย่างนะคะ โดยเขาก็มีขายไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งราคาไม้ละ สิบ บาทเท่านั้น โดยก็จะมีแบ่งหน้าที่กันนะคะ ทั้งคนปิ้ง คนย่าง คนปั้นนะคะ เพราะว่าออเดอร์นี่เยอะมากๆ เขาก็เลยต้องทำอย่างเป็นระบบนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ทานได้ง่าย หาได้ง่าย ราคาถูก แล้วก็เป็นประโยชน์ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆ ส่วนทางด้านที่เห็นเข้าไปในบ่ายโบกที่มันอยู่ตรงกลางนี่นี่ที่กำลังตักอยู่ตอนนี้คือแจ่วบองนะคะ เป็นแจ่วบองของทางร้านสูตรพิเศษค่ะ ที่มีการขายแยกออกมาเป็นกระปุก กระปุกละ สิบ บาทเท่านั้น มีทั้งแบบดิบแบบสุกแบบผสมแมงดา ลูกค้าบางคนเนี่ยคือชอบมากคือการเอาไปยัดนะคะ ใส่ในข้าวจี่นะคะ ทางร้านก็คิดราคาเดิมนะคะ ต่อให้จะยัดใส่หรือไม่ยัดก็ สิบ บาทเหมือนเดิมนะคะอ้าวอันนี้เป็นไอเดียที่เพิ่มเติมเข้ามาปกตินะคะเขาก็จะขายเนี่ยแบบอย่างนี้แหละ หรือว่าใครอยากยัดเข้าไปนะก็ยัดได้เหมือนกันนะคะเอาโอ้โห มองแบบนี้แล้วหอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวบอกว่ามีเสียงสัมภาษณ์มีเสียงพูดคุยบรรยากาศภายในการซื้อด้วยเอาเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
เราหมดข้าวเหนียวมื้อละจักโลครับแม่
ข้าวเหนียวนี่อยู่อยู่ที่ปริมาณ
อา
<coughs> สามสิบกิโลค่ะ
สามสิบกิโลสิได้
แต่ถ้ามีงานของอันบุญที่มีคนสั่งนี่ประมาณสี่สิบห้าสิบโล
อา มันสิ
ขายตามปกติสามสิบ
เอ่อสิได้ข้าวจี่ประมาณจักไม้
ประมาณห้าสิบห้าห้าห้าร้อยกว่าไม้ค่ะ
ห้าร้อยกว่าไม้อะเนาะ มีสูตรเด็ดของเรานี่ ของร้านเราที่ขายดีนี่ ที่ข้าวเหลืองเหลืองนี่มันได้เพราะหยังแม่
ได้เพราะฟักทองค่ะ ผสมฟักทอง
เอาไปมูนใส่ฟักทองบ่แม่
ค่ะ มูนใส่ฟักทอง
อืม
มัน มันสิช่วยอิหยังมูนใส่ฟักทอง มันสิ
มันสิช่วยเฮ็ดให้ข้าวนิ่มขึ้น เฮ็ดให้ข้าวบ่แข็ง
มันสิเหลืองเป็นตาแซ่บ
ค่ะ เหนียวเป็นตาแซ่บ
อ่าเพิ่นบอกว่าขันใส่ผักซองลงไป มันก็สิเฮ็ดให้มันนิ่มมันบ่แข็งนะคะ อันนี้ก็เป็นเสียงจากเจ้าของร้านนะคะ คุณคุณพี่ธัญมัยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าวิธีนี้เป็นเอกลักษณ์มากๆหนึ่งแหละคือรวดเร็วทานง่ายไม่เปื้อนมือเพราะว่าเสียบไม้มาให้นะคะ แล้วก็สั่งแม่ค้าว่า บ่ายสามบ่ายสี่นะคะ ก็คือการยัดปลาร้าใส่ในข้าวจี่นั่นเองนะคะ ก็คือ สามสี่ ชิ้นนะคะ ซึ่งเป็นภาษาอีสานนะคะคำว่าบ่ายก็คือการยัดเข้าไปนั่นเองนะคะผู้ชมค่ะ โดยคำว่าบ่ายนะคะ อย่างที่บอกไปว่ามันคือคำว่ายัดในภาษาอีสานนะคะ ก็ถือว่าเอาไปพูดกันได้นะคะบ่ายโบกบ่ายเขาจี้บ่ายเขานั่นเขานี่นะคะ ก็สามารถไปกันได้นะคะ สามารถถ้าใครอยากลองทานนะคะ เดินทางไปที่หนองสองห้องนะคะ ไปแวะลองชิมข้าวจี่กันหน่อยนะคะข้าวจี่มูลฟักทองยัดไส้ปลาร้าบองรับรองว่าถ้าได้ทานแล้วจะติดใจอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีร้านนี้ร้านเดียวเปิดมากว่า สิบ ปีไปลองกันได้ที่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะ